Goedemorgen. Natuurlijk heb ik leuke koosnaampjes voor jullie. Ben je er klaar voor? Kom maar mee. Schat. S G A T. Schat แปลว่าที่รักนะคะ Schat. Ja, schatje หรือเรียกว่า schatje ก็ได้ค่ะ Schatje J เป็นจอจานนะคะ Schatje Schat อันที่สองก็จะเป็นแบบเหมือนแสลงมาจากภาษาอังกฤษนิดนึงก็คือ babe babe แล้วก็อันที่สามนะคะก็มี baby baby ก็แบบมาจากภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ อันที่สี่คือ bae bae อันที่ห้านี่จะออกแบบดัตช์จ๋าเลยก็คือ lieverd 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 Ja, je bent mijn lieverd hè. อันต่อมาค่ะ liefling liefling แต่คนไม่ค่อยใช้กันนะคะอันที่ใช้บ่อยที่มากที่สุดก็คือคำว่า schat แล้วก็มี liefje liefje lief แล้วก็ fje นะคะ liefje liefje Ja, liefje, mijn liefje Spanish love โอ้แล้วก็มีคำว่า moppie mop แล้วก็ pie moppie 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 แล้วก็มีอะไรอีกเอ่อ engeltje ยาอันนี้จะใช้กับแบบเรียกผู้หญิงซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเราหวานกับแฟนเงี้ยค่ะ หวานมากๆเลย แล้วก็แบบ engeltje je bent mijn engeltje อะไรเงี้ยค่ะ engeltje ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบนางฟ้าตัวน้อยๆ <laughs> แต่นางฟ้าก็มีทั้งเพศหญิงเพศชายนะคะ ใช้ได้ แล้วก็มีคำว่า poepie นะคะ poepie poepie ที่แปลว่าอ่าอึอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเอามาเรียกแฟนมันก็จะดูแบบเออน่ารักหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีคำว่า scheetje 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 นะ scheetje เป็น s เนาะ เอาแค่เสียงตัวนั้นแล้วก็คอควายสระเอ แล้วก็ j นะคะ อันนี้แปลว่าเอ่อตดนะคะ <laughs> แต่ว่าพอเอามาเรียกแฟนมันก็จะดูน่ารักหน่อยก็คือ scheetje เวลาแบบดื้อๆกันอย่างเงี้ย hey scheetje อะไรเงี้ยนะคะเอ่อแล้วก็มี snoepje snoep แค่ s โอ้โอ้ ja snoepje โอ้ dadelijk ja dadelijk เอ่อคำนี้ Chanel จะชอบมากนะคะ snoepje โอเริ่มตั้งเลยหูตั้งเลยนะคะ s แล้วก็ noepje นะคะ snoepje ต่อมาก็จะเป็นคำว่า lekkertje lekkertje อะไรเงี้ยเวลาแบบแฟนเราแบบน่ากินอะไรเงี้ยเราก็จะเรียกว่า lekkertje ก็ได้นะคะ lekker แปลว่าอร่อยนะคะ lekkertje ก็จะเป็นแบบอืมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีกอืม yeah จริงๆมันมีเยอะมากค่ะ แต่คือแบบคำที่ใช้บ่อยๆก็คือเป็นเป็นเป็นประมาณนี้อ่ะคำสุดท้ายค่ะ popje Popje แต่อันนี้เรียกผู้ชายไม่ได้นะคะ ใช้เรียกผู้หญิงเท่านั้นนะคะ โอเค หวังว่าคลิปวันนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ เดี๋ยวไปเอา snoepje ให้ชาแนลกินกันนะคะ Ja, snoepje snoepje voor Chanel yeah ตาโตเลยลูก บ๊ายบายค่ะ